ครับก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเกม l a v e n g e r นะครับ ก็เปิดไว้แล้วครับ ก็ไม่ได้ตัวใหม่มาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับโหเน็ตช้ามาก ดูสิครับ ตั้งแต่ยังไม่ได้คอร์โบใหม่เลยนะครับ ดูสิครับ ตั้งแต่เมริโอดัสนะครับ ยาวจนมาถึงเนี้ยโคตรเกลือแล้วครับ เปิดจนหมดตูดหมดดากก็ยังไม่ได้นะครับ ตัวใหม่เขาครับวันนี้เราแค้นมากเลยนะครับ เราไปไล่ตีตัวใหม่กันนะครับ ได้ข่าวว่านายเก่งนะไม่รู้เฮ้ยเบลเราไปไล่ตีนายหน่อยสิ เราจะพาซากุระเราไปตีนะเบล อยู่ไหนล่ะเบลไม่เห็นเลย นี่ไง ไม่มีเบลโหมีตัวนี้ครับ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย มีตัวบินด้วย มีเรวดัสด้วยโหยธาตุไม้เยอะอย่างนี้เราชอบธาตุไม้เยอะเหรอ ต้องเจอสักหน่อยแล้วอายข้อหาเปิดไม่ได้ตัวใหม่เราต้องทืบเลยครับ ไปครับ โอ้ยแช่แข็งก่อนเลยเหรอนายเก่งจังครับ แช่แข็งเหรอซากุระทำหน้าที่ให้ดีนะ อย่าแพ้นะ แพ้นี่อายเลยนะ อายเขาเลยนะแพ้เนี่ย เร็วสิเนี่ยทำให้เราผิดหวังสิ ตัวใหม่เหรอ ตัวใหม่ก็แพ้ได้เหมือนกันนะ ตัวใหม่เหรอ ในเขาว่าเก่งนักเหรอฮะ เก่งนักเหรอ ดูซากุระผมว่าแรงขนาดไหนฟันทีตายหมดนะครับโอ้โห ขนาดเมริโอดัสเวลตันเนี่ย ยังสู้ไม่ได้อะโอ้โห ดูชนะอย่างสบายนะครับ โอ้โห ขนาดผมไม่มีตัวโกงๆนะเนี่ยยังชนะ โอ้โห ไม่ได้แล้วทีเดียวมันไม่พอใจครับ ทืบอีกนะครับ ไหนรอบนี้เบลบ้าง เมื่อกี้ตีไอไปแล้ว เบลอยู่ไหนเบล อุตส่าห์ดองกบไว้นะ จนครบ20แล้วนะ เกินไปแล้วนะ ยังไม่ได้เลยนะ ไหนมันอยู่ไหนล่ะ อยู่ไหน เดี๋ยวไม่เห็นอีก โอ้โหโห นี่ก็ไม่ใช่นะ ไม่มีอ่ะ โอ้ย ใครเกลือบ้างครับ บอกมาด้วยนะครับ เกลือขนาดนี้มากแล้วโอ้ย เกลือจนไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ย เลยไปเล่นเกมอื่นนะ เลยไม่ค่อยได้เล่น โอ้โห อย่างนี้ ถ้าตีเมื่อกี้ได้ดาวฟรีนะ อันนี้ก็ได้ดาวฟรีอะโหตัวเก่าๆทั้งนั้นน่าจะเกลือเหมือนกันนะตัวพวกเนี้ย โห อันนี้น่าจะเกลือหนักเหมือนกันนะ โห อันนี้ไม่มีเลย โหมีเรโอดัสอยู่ไหนครับ ออกมาสิครับ โหยมิริมเหรอมิริมไม่ไหวอะไม่น่า ไหวแหละเดี๋ยวเราไม่อยากตีเราจะ ตีเบลอะ ไม่มีใครเปิดได้เลยเหรอ โอ้นี่อายล่ะ โอ้ยตีอายร่าง hyper ก็ได้ครับ เมื่อกี้ร่าง ultra รอบนี้ตี hyper บ้างครับ ซากุระโอ้โหแพ้ทางอีกโอ้โหธาตุไฟธาตุน้ำโอ้โหจะไหวหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหโดนซากุระผมฟันทีแตกหมดนะโอ้โห เดี๋ยวให้เปิดให้ดูครับเกียร์ซากุระผมเนี่ย อย่างโหดนะครับ โอ้ยเกียร์ซากุระผมเนี่ย ไม่ได้ไม่เท่าไหร่นะ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่แท้งผมเนี่ยเลือดก็เยอะเหมือนกันนะ ถือว่าค่อนข้างถึกน่าดูนะครับ เรามีเพลิสร่าง Ultra Max ด้วยครับ ไหวหรือเปล่าเนี่ยตานี้โหย ทำไมอะตีฝั่งตัวเองทำไมอะผิดกันเหรอ โอ้ยเป็นไงล่ะครับโดนซากุระผมตื้บอ่ะโอ้ย ยอมแพ้ก็ยอมเลยนะ บอทนะ โอ้โหพัดมาเลยเหรอมันกระโปงจังอะพัดเร็วจังโหย สาลีเด็กนักเรียนผมโอ้โหติดอยู่ครับไม่โดนพัดโอ้โหถือว่าโชคดีมากเลย นี่ขี่เป็นอาวุธไปกิน โอ้โหอะโอ้โหดูหัวใจอะ แตก แตกยังไว้อะครับโอ้โห ขนาดผมไม่มีตัวใหม่นี่ยังสู้ได้อะโหย โหยไม่ได้เล่นนานตกไปอยู่ <laughs> เงินอะ แทบไม่ได้เล่นเลยอะ วันหนึ่งนี่เล่นตาเดียวนะ ไต่ลีกตาเดียวหมดอารมณ์เล่นนะเปิดไม่ได้ตัวใหม่ ไหนไหนไหน เบลมันหายากจังอะเบลอะ มีใครเปิดได้บ้างอะเบลอะดูสิ โอ้โหอันนี้ไม่มีเบลเว้ย เบลอยู่ไหนเบลออกมาสิ เบล ไหนอะเบลอยู่ไหนโอ้โหอันนี้มีสองตัวเลยเว้ยแพริส เฮ้ยไม่ใช่มิลิมอะมิลิมมั่วแล้ว โมมีเรโอดัสกับคิงอะ ไหนอะเบล ออกมาสิ เจอสักทีสิเบลอะ เราจะเปลืองเงินกับนายเยอะแล้วนะ เรามีเงินแค่นี้เองอะนิดเดียวเองอะ ไหนเบล โอ้เจอแล้วครับเบลเนี่ยครับโอ้โหมีทั้งโหมีแซลลี่ปืนกลด้วยโอ้โห ธาตุไม้เหรอ เบลธาตุไฟนะ ใช่ไหม ในธาตุไฟเหรอ ไหวหรือเปล่าครับ โหเบลโดนอะไรยิงอะ เบลโดน sniper ผมยิงอะมือ sniper ผมแม่นมากนะครับ โอ้โหเรียกทำไมอะท่านเทพอะเรียกท่านเทพมาทำไมอะ โอ้ยพัดแล้วเหรอพัดแล้วเหรอพัดเหมือนกันนะครับพัดได้คนเดียวเหรอ โอ้ยแข็งด้วยโอ้โหแข็งด้วยผมก็ กดอมตะเลยนะครับ แข็งได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยเป็นไงฟันแตกหมดนะฟันแตกหมดนะโอ้ยอมตะเลยเหรอ ไหนกดอมตะทำไมกดอมตะทำไมสู้ไม่ได้เหรอต้องกดอมตะ ฮะ นี่อ่ะโดนซากุระฟันโอ้โหตีฝั่งตัวเองทำไมโอ้โห โอ้โหซากุระมันเยอะมากครับแตกอย่างไวครับ ภารกิจวันนี้ก็สำเร็จแล้วครับกับการ ไปตืบเบลกับอายนะครับ ล้างแค้นนะครับที่เปิดมาครับ เดี๋ยวจะพามาดูทีมป้องกันครับ ทีมป้องกันผมก็เนี้ย ตามนี้นะครับ ซากุระผมเกียร์ก็โหย โจมตี6,400,000นะครับเลือด66 ล้านนะโหถือว่าเยอะมากครับ ตาลี่เด็กนักเรียนนะโอ้โหเลือด100 ล้านนะครับเยอะมาก แพริสนี่ก็มีเกียร์7ดาวเหมือนกันครับ เปิดทีเดียวได้เลยครับ แต่ว่าเปิด เรนเจอร์ไม่ได้ครับเปิดเกียร์นี่คือโชคดีมาก อันนี้บาวไฟผมก็69 ล้านครับ เกียร์เซตรีโอนาร์เหมือนกันนะ ซากุระเนี่ยโอ้ย แบบว่าเอาสุดมากเลยครับ ดูครับพลังโจมตี400ครับโอ้ย อันนี้ก็โหเอาพลังชีวิตนะครับ อันนี้ก็โอ้ลดแร่ครับก็ เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ถ้าชอบไหมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ